بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين
لله رب العالمين
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
والمرسلين وعلى آله
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
سبحانك لا علم لنا إلا
قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين.
ในค่ำคืนนี้ปกติก็เป็นหนังสือ
تعالى
อิอานะตุตตอลิบีน แต่คืนนี้ขอใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ต่อจากเมื่อคืนนี้
ปกติก็เป็นหนังสือ
มันดูแล้วยังไม่จบทีเดียว
ตอลิบี
ซึ่งวันจันทร์หน้าเราก็คงจะไม่ได้เรียนแล้วเพราะมัน
ขอใช้ สักครู่หนึ่ง
อินชาอัลลอฮ์คงจะเข้าสู่เดือนรอมฎอน
เมื่อคืนนี้
นะไม่วันจันทร์กับวันอังคาร
ดูแล้วยังไม่จบทีเดียว
นะ
ซึ่ง
ก็จะนี่จะ
จัดแล้ว
ย้อนของเมื่อวานนี้
ใน อินชาอัลลอฮ์จะเข้าสู่เดือนรอมฎอน
ซึ่งจะมี
ซึ่งจะจัด
มันอาจจะมีติดค้างอยู่ในบางคำด้วยกัน
ก็จะนี่จะ
นะ
ย้อนของเมื่อวาน
คือในเรื่องของมับฮัสที่4ในเรื่องของยามุตะกัลลิม
อาจจะมีติดค้างอยู่ในบาง
ซึ่ง ยามุตะกัลลิมที่มันมีมาพร้อมด้วยกับนูนวิกอยะห์
คือในเรื่องของมับฮัสที่สี่
มันก็มี ข้อแผนก
เรื่องยามุต
แยกแยะ ออกมา
ตะ
เกี่ยวกับเรื่องของ ว่าจะใส่นูนวิกอยะห์ด้วยหรือไม่ หรือใส่หรือไม่ใส่ มันก็จะมีข้อแยกแยะออกมา นี่จะย้อนนะเดี๋ยวเวลาเหลือตรงนี้ก็จะ เอาอีอานะตุตตอลีบินต่อเลย โดยเปิด จบอันนี้ก็ออกแล้วก็เดี๋ยวขึ้นใหม่ เราย้อนกลับไปดูว่า คราวที่แล้วที่บอกว่าตอนต้นเลยว่าอิซาซะบะกอยาอันมุตะกัลลิมิฟิอลุน เอาอิสมุฟิอลิน นะเมื่อมีฟีอีนอยู่ก่อนยามุตะกัลลิมนั่นหมายความว่ายามุตะกัลลิมมาต่อท้ายที่ฟีอีน เอาอิสมุฟิอลินเอาต่อไปที่ฟิอลุนหรืออิเซมฟีอีน มาอยู่มาต่ออิเซมฟีอีน โดยที่ยามุตะกัลลิมมาต่อท้ายอิเซมฟีอีน คำที่มันเป็นรูปอีเซมแต่ความหมายเป็นฟีอีน แล้วก็คำคำนี้ไม่รับเครื่องหมายฟีอีนเขาเรียกว่าอีเซมฟีอีนอิสมุฟิอลิน เอามินหรือตัวมินเอาอันหรือตัวอันสรุปแล้วเท่าไหร่4ตัวด้วยกัน ฟีอีน อีเซมฟีอีนมินอัน อย่างนี้ก็คือว่า วาจาบันอิตยานูบินูนิน เอาหัวข้อเฉพาะนะ วาญิบจะต้องนำนูนวิกอยะห์มาติด เรียกว่าถ้ายามุตะกัลลิมมาต่อท้ายที่ฟีอิน ต้องมีนูนวิกอยะห์ร่วมด้วย ยามุตะกัลลิมมาต่อท้ายอีเซมฟีอิน มาต่อท้ายตัวมิน มาต่อท้ายตัวอัน นูนวิกอยะห์วาญิบต้องเข้ามาด้วยใน4ที่4จำพวกด้วยกัน ก็คือฟีอินอีเซมฟีอินมินอัน นะ อันนี้เหตุผลเขาก็พูดไป อันนี้โดดไปคำว่านะฮูเช่นวาลีดี วาลีดีตัวนี้เป็นอีเซมธรรมดา เห็นไหมเป็นอีเซมธรรมดา ก็ไม่ต้องมีนูนได้ ไม่ต้องใส่นูนอีเซมธรรมดา อัดดาบานีอัดดาบานีตัวนี้เป็นไง อัดดาบานีก็เป็นฟีอีน เป็นฟีอินไอ้นั่นเฟียลนเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่า ฟีอินอะไร มันก็หมายว่าฟีอินทั้งหมดจะมาดีมุดอระอามัร อัดดาบานีฟีอินมาดีมีนูนมียามุตะกัลลิมมาติดเอาต้องนูนวิกอยะเข้ามาใส่ วะอัลละมานีเอาฟีอินมาดี มียามุตะกัลลิมมาต่อท้ายก็ต้องเอานูนวิกอยะมาใส่ นะแล้วก็วะซิดนี เห็นไหมนี่ย้อนของเมื่อวานนะวันนี้ วะซิดนี เป็นไงฟีนอามัร อ้าวพอมียามุตะกัลลิมมาติดก็ต้องเอานูนวิกอยะมาใส่ ยาร็อบบีอิลมันยาร็อบบีเนี่ยเดิมที่ยาร็อบบีทิ้งยามุตะกัลลิมไป นะซึ่งเราจะเห็นได้ว่า ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นจุดประสงค์ก็คือเอาว่าอัดดาบานี นั่นฟีอินอัลละมานีฟีอินซิดนีฟีอินเป็นอะไร วายิบถ้ามีนูนอามียามุตะกัลลิมมาติดวายิบต้องใส่ นูน วิกอยะเข้ามาด้วย เห็นไหม อ้าวแล้วถ้าเกิดว่า เอาต่อไปอีกวะลาตะกุน ฮาดัลคอบรออันนีอ้าวตัวอันนี นะตัวอย่างไม่จบนะ ตัวอันนีตัวนี้ตรงกับตัวอันข้างบนใช่ไหม ยามุตะกัลลิมเข้ามาก็ต้องมีนูนวิกอยะมาติด วะลายานาลุนยะสุมินนี เอามินนีเป็นไง ตัวมิน ยามุตะกัลลิมมาติดวายิบต้องใส่นูนวิกอยะเข้ามาด้วย ครบไหม แต่มันยังขาดคำว่าอิสมุฟิอเลนในหนังสือเขาไม่ได้ยกตัวอย่างมานะตรงนี้นะอ้าว เดี๋ยวดูต่อไป เขาบอกว่า วะอิซาซะบะกอยาอันมุตะกัลลิมี อินนาเอาอิฮดาอะควาติฮา เอาละดุน เอากอด เอากอต เมื่อมีก่อนยามุตะกัลลิมก็คืออินนาฟาอิลซะบะกอเห็นไหม ก็หมายความว่ายามุตะกัลลิมเนี่ยมาติดท้ายที่อินนา มาติดท้ายที่ตัวใดตัวหนึ่งอิฮดาอะควาติฮาตัวใดตัวหนึ่งจากพี่น้องของอินนา มาติดท้ายที่คำว่าละดุน มาติดท้ายคำว่ากอด มาติดคำท้ายคำว่ากอต ฮะ ทั้งหมดนี้ อนุญาตยาซา ซิกรุนูนิลวิกอยะตีอนุญาตให้ ใส่นูนวิกอยะเข้ามาได้ วะยาซาฮัซฟูฮาอนุญาตให้ทิ้งนูนวิกอยะได้ ใช่ไหม อ้าวทีนี้อธิบายให้ฟังก่อนว่า ตัวละดุนตัวเนี้ยบิมะนาอินดาเป็นซอรอบ มีความหมายว่าอินดาณที่ เขาก็ท่านมุซอนนิฟเนี่ย เขาตีความไปว่าละดุนตัวเนี้ยนะเป็นอีเซม เมื่อเป็นอีเซมปุ๊บก็ไม่วาญิบต้องนูนมาติด เมื่อไม่วาญิบพอมันเข้าข่ายตรงนี้เขาก็ยาซะซิกรูนูนินวิกอยติวายาซะฮัซฟูฮา นี่หนึ่งแล้วนะ ส่วนกอดตัวกอดตัวนี้นะ ไม่ได้แปลว่าแท้จริงนะ เมื่อวานก็แปลว่าแท้จริงแต่แก้ กอดตัวนี้ ดูนะ กอดตัวเนี้ยถ้าสองตัว อธิบายก่อนนะ ตัวกอดกับตัวกอดสองตัวนี้เนี่ย คือ นักวิชานะฮูเนี่ยเขาบอกว่า ทั้งสองตัวเนี่ยมันเป็นอีเซมฟีอีนได้ ทั้งสองตัวนี้เลยเป็นอีเซมฟีอีน บิมะนายักฟี เดี๋ยวจดอธิบายดีนะ ตัวกอดกับตัวกอดเนี่ยสองตัวนี้นักวิชาการเขาบอกว่าเป็นอีเซมฟีอีนได้ โดยมีความหมายว่ายักฟี ฉะนั้นถ้ากอดกับกอดสองตัวนี้เป็นอีเซมฟีอีน หมายความว่าถ้ามียามุตะกัลลิมมาติด ก็วายิบต้องใส่นูนใช่ไหม มันเข้าข่ายเนื้อหาย่อหน้าข้างบนที่ว่าวาจาบันอิตยานุบินูนินเห็นไหมมันก็เข้าข่ายอิสมุฟิเลนวาจาบันอิตยานุบินูนิน นะ เมื่อวานเนี่ยนะเนี่ยอธิบายไว้ก่อนนะตัวกอดกับตัวกอดตัวนี้ นะแต่ว่าเนื้อหาตรงนี้เขาบอกว่าอินนะอิฮดาอัควาติฮาวะละเอาละดุนเอากอดเอากอดตัวเนี้ย เขาอนุญาตยาซาซิกรูนูนินวิกอยะ อนุญาตให้อ่านนูนใส่นูนวิกอยะได้วายาซาฮัซฟูฮาแล้วก็ทิ้งนูนวิกอยะได้นั่นหมายความว่าท่านมุซอนนิฟของหนังสือเล่มนี้ ท่านมุซอนนิฟของหนังสือเล่มนี้เขา เอาตัวกอดกับตัวกอดตัวนี้ ไปใช้ว่าเป็นอีเซมไปเลย ต้องจะอธิบายนะไปใช้เป็นอีเซมไปเลย แต่ความหมายก็ยังแปลว่าเพียงพอเพียงอยู่ ใช้เป็นอีเซม จะอธิบายนะ ฉะนั้นถ้าเราเอากอดกับตัวกอดย้อนอีกทีหนึ่ง ถ้าเอาสองตัวนี้ตีความไปว่าเป็นอีเซมฟีอีน ถ้าเอาสองตัวนี้ตีความไปว่าเป็นอีเซมฟีอีนแล้ว นั่นหมายความว่าตัวกอดกับตัวกอด เมื่อมียามุตะกัลลิมาติดวาญิบต้องใส่นูน ใช่ไหมเพราะนักวิชาการอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกว่าสองตัวเนี่ย มันเป็นอีเซมฟีอีนบิมะนายักฟี บิมะนายักฟี ถ้ามียามตะกัลลิมาติดก็วาญิบต้องใส่นูนวิกอยะ แต่ท่านมุซอนนิฟของหนังสือเล่มนี้เขาเอาตัวกอดกับตัวกอดตัวนี้ ตีความไปว่ามันคืออีเซม เมื่อตีความไปว่าเป็นอิเซมปุ๊บ ก็แสดงว่า ไม่วาญิบต้องใส่นูนใส่ก็ได้ คำว่าไม่วาญิบต้องใส่เนี่ยแสดงว่าใส่ก็ได้ไม่ใส่นูนก็ได้ นะนี่แหละปัญหาเมื่อวานนี้นะนี่ ตัวอย่างเช่นว่านะฮูอินนี อินนีเนี่ยตัวอินนามาอินนานีเอาใส่นูนวะลาดุน วะลาดูนีไม่มีนูนวะลาดุนนีมีนูน นะก็ฉะนั้นท่านมุศนิฟก็ตีความละดุนนี่ก็เป็นอิเซมธรรมดาตัวหนึ่ง แสดงว่าติดนูนติดยามุตะกัลลิมก็ใส่นูนวิกอยะได้ไม่ใส่ก็ได้ ก็ดีก็ดีเนี่ยแปลว่าเพียงพอแก่ฉัน วะกอดนีเพียงพอแก่ฉันนะฉะนั้นก็ดีตัวนี้ก็ มุซันนิฟทั้งสือเล่มนี้จัดว่าเป็นอะไรอีเซมธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งไม่ใช่อีเซมฟีอิน แต่นักวิชาการท่านอื่นอาจจะจัดเป็นอีเซมฟีอินกันแล้วแต่แต่มุซันนิฟเล่มนี้จัดว่าเป็นอีเซม ก็ดีไม่มีนูน ก็ดนีเอาใส่นูนวิกอยะมาเมื่อติดยามุตะกัลลิม ก็ตีไม่มีนูนวิกอยะติดยามุตะกัลลิมก็ตนีเอาใส่นูนวิกอยะเมื่อติดยามุตะกัลลิมใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ฉะนั้นตัวกอดีกอดนีกอตีกอตนี อย่างนี้ ถือว่าเป็นไง ท่านมุซันนิฟเล่มนี้ได้บอกว่าเป็นอีเซมไป จัดว่าเป็นอีเซม นะอันนี้จดบันทึกให้ดีนะ นักวิชาการเขามองความได้สองอย่างมุมมองเขา เอาก็ จะเกิดความงวยงงถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะเมื่อวานก็หลงประเด็นไปเหมือนกันนะวันนี้มาแก้หน่อยอ้าวแล้วก็ยกเว้นว่าอันนั้นอักซารออัลฮัสฟูแต่ว่าส่วนมากแล้วอัลฮัสฟูเขาจะทิ้งนูนวิกอยะฮัสฟูตัวนี้ไอฮัสฟูนูนินวิกอยะตี ฟีละอัลลาในตัวละอัลลาก็เรียกว่าในตัวละอัลลาเนี่ยไม่ต้องใส่นูน ละอัลลีไปเลยวัลอิสบาตูแล้วก็เป็นไงใส่นูนก็ได้ฟีไลตา ในตัวไลตาซึ่งนักวิชาการบอกว่าถ้าอักซารอตัวนี้และฮัสฟูตัวเนี้ยคือวาญิบ วาญิบต้องทิ้งนูนก็เป็นละอัลลี ในบางสำนวนเนี่ยนักวิชาการในบางสำนวนเขาบอกถ้าอักซารอนี่วาญิบต้อง ฮัสฟูทิ้งนูนในตัวละอัลลีแล้วก็อิสบาตูวาญิบต้องใส่นูนอิสบาตูไอ อิสบาตูนูนินวิกอยะตี นะอิสบาตูนูนินวิกอยะตี วาญิบต้องใส่นูน ในตัวไลตาวะลาดุน วะกอด วะกอด นี่เห็นนะนี่ ก็ส่วนมากนะ ส่วนมากนี่คือสำนวนน่ะถามว่าคือในบางทัศนะเขาบอกเป็นวาญิบนะแต่ใช้อัสรอแต่ถามว่าทำไมใส่ก็ไม่เป็นไรนี่เมื่อกี้ก็บอกมาแล้วแล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังด้วย นะวูเช่นไลตานีอย่างเงี้ยใส่นูนไหม ไลตานีแล้วก็อะไรละดุนนีเอานี่ใส่นูน นี่เมื่อวานนี้อธิบายไปแล้ว ส่วนตัมรีน แบบฝึกหัดเมื่อวานนี้ ก็คงพอเข้าใจนะ ก็จะมีเรามองดูไปเรื่อยๆ จะเจอก่อนจบประมาณ3บรรทัด จะเจอคำว่า กอดนี กอดนี นะนี่ฉะนั้นกอดนีตัวนี้มีนูนไหม มีนูนและการมีนูนตรงนี้ วาญิบหรือเปล่ามันเข้าข่ายกอยรออันนะอันนั้นอักซรอแล้วก็วัดอิสบาตุฟีไลตาวะละดุนวะกอดวะกอดนี่ฉะนั้นแสดงว่าท่านมุซันนิฟเล่มนี้เขาเอาตัวกอดนีตัวนี้จัดว่าเป็นอีเซมไม่ใช่ อีเซมไม่ใช่อีเซมฟีอินแต่เป็นอีเซมเฉยๆธรรมดาธรรมดา แต่มีความหมายว่ากอดนีตัวนี้ก็มีความหมายว่ากาเฟน กาเฟนแปลว่าเพียงพอ กาฟีนั่นแหละ เห็นไหมพอเพียงเพียงพอแล้วก็ถ้ามันเป็นอีเซมฟีอีนปุ๊บมันจะมีความหมายว่ายักฟี ตัวนะตัวก็ตัวนี้นะ ตัวนี้แก้เมื่อวาน อ้าวแล้วก็ มีไหม นั่นหนึ่งละแล้วก็กอดนี้มากุนตูฮูอิลัลอานะละกอดวารดาอิไลกุมมิลลดุนนี รอซาอิโลฉะนั้นมิลลดุนนีตัวนี้ก็ท่านมุซันนิฟเล่มนี้เขานับว่าเป็นอีเซม ใส่นูนก็ได้ไม่ใส่นูนก็ได้แต่ที่ดีส่วนมากแล้วใส่นูนใช่ไหมเมื่อกี้ อันก็รออันนันอักซรอแล้วก็วัลอิสบาตุตรงนั้น นะรอซาอิลุกะซีรอตุนอาลาอันนานีลัมอาฟุซบิจาวาบินอะลัยฮากะอันนานีกอรีบุนอันกุมวะลากินนีอะซุรุกุม ฟะอิซาตะกัรรัมตุมบิชัยอินฟะอินนีอะกูลุกอตนี มีกอตนีตัวนี้ พอกอตนีตัวนี้ปุ๊บ เป็นไงก็เหมือนกันอธิบายเท่ากับตอนแรกนั่นแหละฉะนั้นกอตนีตัวนี้ ก็มีสองทัศนะถ้ายึดว่าเป็นอิเซมฟีอีนนะ วาญิบต้องใส่นูนใช่ไหม วาญิบต้องใส่นูน แต่ถ้า ยึดว่าเป็นอีเซมธรรมดาซึ่งท่านมุซันนิฟผู้ประพันธ์หนังสือเล่มนี้เขายึดคำว่ากอตนีกับกอตเมื่อกี้ ยึดว่าเป็นอีเซมธรรมดาตัวหนึ่ง ซึ่งมีคำความหมายว่าอะไร กาฟี ถ้าเป็นอีเซมธรรมดาตัวหนึ่งก็มีความหมายว่ากาฟีกาเฟนน่ะอีเซมฟาแอนไป ไปอีเซมธรรมดาก็กาฟีแต่ถ้ายึดว่าเป็นอีเซมฟีอินตัวกอดกับตัวกอดเนี่ยมันก็จะมีความหมายว่ายักฟีอีเซมฟีอินมูดอแร จากนั้นกอตนีตัวนี้พอแก่ฉันแล้วว่าฮัสบีก็เพียงพอแก่ฉันแล้ว และฮัสบีอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ย อธิบายเพิ่มหน่อยฮัสบีตัวเนี้ย เป็นไง นักวิชาการก็บอกว่า มันก็มีสองฝ่ายอะ ฝ่ายหนึ่งบอกว่าเป็นอิเซมฟีอินมาดี เป็นอิเซมฟีอินมาดีมีความหมายว่ากาฟานี กาฟาฟีอินมาดีนีเห็นไหมพอเป็นอิเซมฟีอินปุ๊บ อ้าวแล้วพอไปอิเซมฟีอินแล้วฟีอินต้องวาญิบต้องมีอะไร มีนูนมาติดใช่ไหมเมื่อมียามตะกัลลิมก็ต้องใส่นูนวิกอยะ แต่ว่าฮัสบีตรงนี้ในหนังสือเล่มนี้ท่านมูซอนนิฟผู้ประพันธ์หนังสือเล่มนี้เขาได้ยึดไว้ว่ามันคืออีเซมธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งไป นะก็เป็นไงก็ไม่ต้องใส่อะไร ไม่ต้องใส่นูนหรอก ก็เทียบเหมือนอาดูวีเมื่อวานเนี่ย อาลาอาดูวีเนี่ยเทียบเหมือนกันกับตัวนั้น นะ อันนี้พออธิบายเข้าใจได้แล้วนะก็สรุปความได้ว่า คำที่ยามุตะกัลลิมมาติดปุ๊บวาญิบต้องมีนูนวิกอยะเข้ามาติดทันที นะวาญิบที่มีนูนวิกอยะเข้ามาติดทันทีเลย นั่น ซึ่งใคร หนึ่งฟีอิน จะฟีอินอะไรก็แล้วแต่ สองอีเซมฟีอินสามตัวมินสี่ตัวอัน และส่วนอีเซมฟีอินเนี่ย นะซึ่งมุซันนิฟเขาไม่ได้ยกตัวอย่างมาเลย แต่พอไปในวรรคที่สองเมื่อมียามุตะกัลลิมมาติดกับอินนาพี่น้องอินนาตัวละดุนตัวกอดตัวกอต สามตัวนั้นน่ะท่านมุซันนิฟเล่มนี้เขายึดว่าทั้งสามตัวนี้มันคืออีเซมธรรมดาธรรมดา เมื่อเป็นอีเซมธรรมดาธรรมดาแล้วก็หมายความว่า ใส่นูนวิกอยะเข้ามาก็ได้ ข้างหน้ายามุตะกัลลิมหรือไม่ใส่นูนวิกอยะก็ได้ แล้วเขาก็ยกตัวอย่างมา แต่ส่วนมากแล้วเนี่ย การไม่ใส่นูนวิกอยะก็จะไม่ใส่ในตัวละอันล่าซึ่งมันคือพี่น้องอินนาเฉพาะละอันล่า แล้วการใส่นูนในส่วนมากการใส่นูนนั้น ในส่วนมากแล้วก็จะมีเฉพาะไลต้าวะละดุนวะกอตวะกอด นั่นหมายความว่าการใส่นูน จะมีหรือไม่มีแต่ส่วนใหญ่ตีความว่าควรจะมีดีกว่านะละดุนวะกอตวะกอตนั่นหมายความว่ามันตีความมุซันนิฟเล่มนี้ตีความว่ามันคืออีเซมธรรมดาธรรมดา เมื่อกอตกดตัวกอตไอ้สองกอตมาออกเสียงเงี้ยกอตต่อกับกอตเด เสียงสะท้อนเนี่ย เมื่อตีความมาเป็นอีเซมธรรมดาธรรมดามันก็จะมีความหมายว่ากาฟีอีเซมฟาแอนกาเฟนนะ อีเซมฟาแอนอยู่ในรูปของมันกูสก็ทิ้งอ่านตันเวนทิ้งยาใช่ไหมกาเฟนกาฟีนั่นแหละนะแต่ถ้าตีความไปว่ามันเป็นอีเซมฟีอิน คือกอดกับตัวกอด ก็ถือว่ามีความหมายว่ายักฟี ฉะนั้นเวลายามุตะกันเลมาติด เมื่อตีความไปเป็นอีเซมฟีอินก็วาญิบต้องใส่นูนวิกอยะ พอเข้าใจนะส่วนฮัสบีตัวสุดท้ายสุดนั้น ท่านมุซอนนิฟผู้พันผู้เรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ได้บอกว่าเขายึดว่ามันเป็นอีเซมธรรมดา เมื่อเป็นอิสมธรรมดาไม่ต้องใส่นูนหรอก นูนมีกอยะไม่ต้องใส่มาเลยก็ฮัสบี ฮัสบีร็อบบียัลลัลลอฮ์นะ อันนี้ผมเข้าใจนะ อันนี้ก็ต้องเอามาพูดนิดนึงในค่ำคืนนี้เพราะว่ามันเป็นเวลาของหนังสืออานะเขา เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าก็ คงจะไม่ได้เรียนแล้วเพราะมันเป็นเข้าสู่เดือนรอมฎอนกัน นะก็ต้องมีภารกิจร่วมกันละหมาดตะเราะเวียห์ เดี๋ยวจบอันนี้นะก็ จะขอออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าอีอานะใหม่อีกรอบหนึ่ง นะดังนั้นคนที่มาทีหลังนะก็ ทบทวนของเมื่อวานให้นะเรื่องตัวก๊อตนะลองไปฟังย้อนดูแล้วกันก็จะอธิบายแยกแยะรายละเอียดเอาไว้มันเป็นอย่างไร นะวันนี้ก็ คงจะเป็น ไฟล์สุดท้ายของกอวาอิดอาซาซีนะเพราะเดี๋ยวจะปิดจ็อบแหละเข้ารอมฎอนนะเดี๋ยวออกแล้วแล้วก็เดี๋ยวต่อด้วยอีอานะเลยกันเพราะเวลายังเหลืออยู่ นะวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะ วัลลอฮุอาลัมุบิศศอวาบิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์